ศึกสายเลือด C SEGMENT Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล กับ Mazda สาม สองจุดศูนย์ เอส พี ใครน่าซื้อกว่ากัน สวัสดีครับ ตุลแตงโมคาร์ครับ วันนี้พามาสู่ศึกสายเลือด C SEGMENT ระหว่าง Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล และ Mazda สาม สองจุดศูนย์ เอส พี วันนี้จะมาบอกถึงข้อดีข้อเสียนะคนเปรียบเทียบกันเยอะครับ ระหว่างคู่นี้ว่า อันไหนน่าซื้อ อันไหนน่าใช้ อันไหนมีข้อดี อันไหนมีข้อเสียยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้จะพารับชมและเปรียบเทียบทั้งคู่นี้ครับผม เรามาเริ่มกันที่ Mazda สาม สองจุดศูนย์ เอส พี ตัวนี้ครับผม จุดเด่นจุดน่าสนใจเขาเลยคือดีไซน์ที่สวยงามที่หรูที่ดูแพงเป็นรถยุโรป สองเทคโนโลยีที่อัดมาเต็มเลยครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบลองฟังเปรียบเทียบกันดูสำหรับเจ้า Mazda สาม คันนี้ฮะ ดีไซน์ที่เขาออกแบบมานะ บอกได้เลยว่ามันดูทั้งหรู มันดูทั้งสปอร์ต และช่วงล่างผมบอกเลยช่วงล่างเขาดีมาก เทคโนโลยีที่อัดมาเต็มนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เรียกว่าเน้นเทคโนโลยี เน้นดีไซน์ ต้อง Mazda สาม และคู่เทียบของเขาครับ Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล โดดเด่นเรื่องห้องโดยสารที่กว้างขวาง นั่งสบาย ตัวใหญ่ๆหนาๆอย่างผม นั่งหน้านั่งหลังเนี่ยเรียกว่านั่งได้จริงใช้งานได้จริง กับเครื่องยนต์ที่อึดถึกทนดูแลรักษาง่าย อะไหล่สามารถเข้าถึงได้ง่ายมากนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นร้านอะไหล่ทั่วไปก็ดี หรือจะเป็นศูนย์บริการ ข้อดีของเขาอีกหนึ่งเลยก็คือศูนย์บริการที่มีครอบคลุมทั่วทั้งประเทศ สามารถเข้าถึงอะไหล่และการ maintenance ได้ง่ายกว่า ถ้าถามผมว่าทำไมสองรุ่นนี้ยังน่าซื้อในตลาดรถมือสอง สำหรับเจ้ารถ Mazda สาม สองจุดศูนย์ คันนี้ตอบโจทย์เรื่องความพรีเมียม และออปชันที่มาแน่นๆเลยเหมือนรถยุโรปในราคารถญี่ปุ่น ส่วน Honda Civic เอฟ ซี ชนะขาดครับ เรื่องความสบาย นั่งสบาย สบายใจในการ maintenance หาอะไหล่ง่าย ทีเนี้ยมันจะขึ้นกับผู้ฟังผู้ชมผู้ดูว่าอยากไปทางไหน อาการที่พบบ่อยของ Mazda สาม ก็คือระบบ iActive Sense นะฮะที่มันทำงานรวดเร็วเกินไปนะฮะบางทีมันอาจจะเบรกในกรณีที่ ยังไม่สมควรเบรกนักอ่ามันจะเบรกจึ๊กนึงอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ก็ตอนเข้าโค้งตอนอะไรเงี้ยมันจะมีการเบรกช่วย ซึ่งตัวนี้สามารถแก้ไขได้โดยการนำเข้าศูนย์ไปอัปเดตซอฟต์แวร์นะฮะแล้วก็อีกอาการหนึ่งที่สามารถเอาเข้าศูนย์ อันนั้นก็คืออาการจอกลางชอบรีเซ็ตเอง อันเนี้ยเอาเข้าศูนย์ทีเดียวเลยทำทั้งสองอย่างเนี้ยในคราวเดียวได้จบเลยนะครับผม พื้นที่ห้องโดยสารเมื่อเทียบกับ Civic แล้วจะเล็กกว่า และอีกหนึ่งอันก็คือบางท่านบอกว่าช่วงล่างแข็งเกินไป แต่อันนี้มองอีกมุมหนึ่งคือมันเป็นรถออกแนวสปอร์ตนะฮะมันก็เลยจะแข็งจะหนึบนะอ่าตัวนี้แล้วแต่ชอบนะครับผมยังไงอยากให้มาทดลองขับดู และเรื่องบริการหลังการขายครับ ก็ต้องยอมรับว่าศูนย์ Mazda มีจำนวนน้อยกว่าศูนย์ Honda และอีกหนึ่งสิ่งสำคัญก็คือตัวราคาอะไหล่นะครับ ของ Mazda สามเนี่ยราคาจะสูงกว่า ราคาในตอนป้ายแดงตอนเปิดตัวเลยอยู่ประมาณล้านสองแล้วปัจจุบันของแตงโมคาร์คันนี้เลยฮะเราขายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ปัญหาที่พบบ่อยของ Honda Civic นะครับก็คืออย่างที่แจ้งไปก็คือตัวแหลกพวงมาลัยนะฮะตัวนี้จะมีเสียงกึกกักกึกกักกึกกักตัวนี้เอาเข้าศูนย์จบ แต่คันนี้จัดการให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็คอมเพรสเซอร์แอร์ที่เขาเจอกันบ่อยๆ ก็อาจจะเย็นไม่ชื่นใจเย็นไม่สุดนะ ตัวนี้ก็สามารถแก้อาการได้ที่คอมเพรสเซอร์แอร์ราคาไม่แพงด้วยอ่าอันนี้คือข้อดีของเขานะครับ ที่อย่างที่แจ้งไปก็คืออะไหล่เขาถูก maintenance ง่าย แล้วก็จะเป็นเสียงก็ก็แก๊กตามภายในนิดหน่อยนะฮะตัวนี้ก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ โดยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเจอกันเท่าไหร่ด้วย และพื้นที่โดยสารด้านหลังครับ อย่างที่บอกและเปรียบเทียบให้ดู นั่งได้กว้างกว่า นั่งได้สบายกว่า ในราคาเปิดตัวของคันนี้ตอนป้ายแดงอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับตัว หนึ่งจุดแปด ที แอล และในแตงโมคาร์ตอนนี้ครับ เราขายราคาอยู่เพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ชุดแต่งพวกนี้เราแต่งให้ได้ครบไปหมดเลย จะเห็นได้ว่าแนวทางการแก้ปัญหาทั้งสองรุ่นนั้นไม่ยากเลย สามารถเข้าศูนย์ได้ เข้าอู่นอกได้นะครับ และทางสองคันนี้ไม่ต้องห่วงเลย สองคันนี้ผ่านการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญการตรวจรถมาเรียบร้อยแล้ว เราสามารถส่งรายงานการตรวจรถของทั้งสองคันนี้เพื่อเปรียบเทียบทั้งสองคันว่าลูกค้าชอบคันไหนให้ได้นะครับ เพียงติดต่อเข้ามา ข้อสรุปที่จะให้เลือกว่าอยากได้คันไหน Mazda สาม เน้นดีไซน์ เน้นเทคโนโลยี เน้นความสวยงาม เรื่องการ maintenance ค่าใช้จ่ายไม่ใช่ปัญหา หรือเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆที่พอรับได้ ผมแนะนำ Mazda ถ้าอยากได้ความสบายใจ ขับง่าย นั่งสบาย ดูแลรักษาง่าย เข้าถึงอะไหล่ได้ง่าย และดูแลถูก ของเล่นเยอะด้วยนะ ของเล่นของแต่งเขาเยอะด้วย ก็มาที่ Honda Civic เอฟ ซี กับคันนี้เราแต่งมาให้แล้วรอบคัน Type R ยังไงฝากกดติดตาม กดถูกใจ มีอะไรคอมเมนต์มาถึงเราได้ เราอ่านทุกคอมเมนต์ครับ อยากดูคันไหนเปรียบเทียบคันไหน อยากให้เจาะลึกออปชั่นคันไหนโดยเฉพาะแจ้งเรามาได้ครับ ยังไงวันนี้ตุลลี่แตงโมคาร์ขอฝากไว้ด้วยครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด แปด หก เก้า ขอบคุณครับ